สวัสดีครับเพื่อนๆชาวเมะทุกคน วันนี้ Nicku อนิเมะจะมาเล่าเกิดใหม่ทั้งทีก็เป็นสไลม์ไปซะแล้ว ก่อนอื่นผมก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง แล้วก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ถ้าพร้อมกันแล้วไปฟังกันเลย เล่มที่14 บทคั่นที่2 เกมบนฟากฟ้า นี่คือบันทึกของสงคราม เปรียบดังเกมสวรรค์ที่กินเวลาอันเนิ่นนาน ซึ่งเดิมพันด้วยอำนาจในการครองโลก ที่เหล่าจอมมารและวีรบุรุษจะต้องเผชิญหน้ากัน สำหรับเวลกิน มังกรแห่งการแผดเผาแล้ว เกมดังกล่าวคงจะไร้รสชาติถ้าปราศจากความตื่นเต้น ไม่สำคัญว่าฝ่ายใดจะชนะ ไม่จำเป็นที่จะต้องเพิ่มเติมอะไรมากมายเกี่ยวกับภาพรวมนี้ เพียงแค่ใช้การต่อสู้เพื่อตัดสินผู้ชนะ เธอมีความคิดเช่นนั้นอยู่ในใจ ดังที่ได้กล่าวไปทั้งหมดแล้ว ก็มีหลายช่วงเวลาที่มีการต่อสู้กันโดยตรง ระหว่างกีและรูโดล่า แต่นั่นก็ยังไม่สามารถมีผู้ชนะอย่างชัดเจน เพราะตั้งแต่ช่วงเริ่มต้นของเกม กฎข้อเดียวของมันก็คือไม่เผชิญหน้ากันโดยตรง การบ่นนั้นก็คงไม่ได้ช่วยอะไร และยังมีสิ่งที่กวนใจเธอและทำให้เธอกังวลมาก เดิมทีนั้นพูดจากใจ เธอคิดว่าการแข่งขันนั้นค่อนข้างเสียเปรียบ จากเบี้ยที่กีมีอยู่เพียงแค่คนคนเดียวก็สามารถล้มรูโดราได้ นั่นคือเวลซาร์ดและในทางกลับกัน หากสามารถจัดการเวลซาร์ดได้ก็หมายถึงชัยชนะ เรื่องนี้ก็เป็นข้อเท็จจริงสำหรับกีเช่นกัน แค่นี้ก็มากเพียงพอในการที่จะล้มกีลงได้ ไม่มีใครอื่นนอกจากเวลกิน แต่แทนที่จะเป็นเช่นนั้น เวลกินกลับคิดว่ามันคงจะเป็นเรื่องยากที่จะเอาชนะกี ด้วยความจริงที่ว่าเวลซาร์ดนั้นมีตัวตนอยู่เพื่อที่จะกำจัดลูโดรา ในขณะที่ตัวกีเองนั้นก็ไม่มีใครสามารถต่อกรด้วยได้ นี่คือเหตุผลที่ทำไมเวลกินถึงมองว่าเกมนี้เป็นสิ่งที่เสียเปรียบ แต่น่าเสียดายมันช่างเจ็บปวด เพราะว่านี่คือความจริง เวลกินผู้เกลียดการใช้กลอุบายนั้น ไม่เก่งในการที่จะต้องทำอะไรอย่างระมัดระวังขนาดนั้น ซึ่งต้องใช้เวลาหลายศตวรรษในการเตรียมตัว ดังนั้นเธอจึงมอบทุกอย่างให้รูโดราจากและเพียงเชื่อฟังเขาอย่างเดียว แม้จะเป็นเช่นนั้น แต่หากรูโดราเป็นผู้ที่กระหายในชัยชนะเพียงอย่างเดียว เวลกินก็คงจะไม่ขอความช่วยเหลือจากเขา โดยตั้งใจจะเข้าร่วมการต่อสู้ด้วยตัวเองทันที ถ้ามีความจำเป็น มันต้องใช้ความพยายามอย่างมากในการที่จะสามารถกำจัดเวลซาร์ดและได้มาซึ่งชัยชนะที่ปลอดภัย กีเป็นจอมมารที่แข็งแกร่งที่สุดอย่างไม่ต้องสงสัย และเวลซาร์ดมังกรน้ำแข็งขาว ก็ไม่พอใจเวลกินอย่างมากด้วย เธอทั้งคู่เป็นเหมือนศัตรูโดยธรรมชาติ และเป็นการยากมากที่จะสามารถเอาชนะเธอในการเผชิญหน้ากัน ถ้าเวลซาร์ต่อสู้กับเวลกิน ผลลัพธ์นั้นก็จะออกมาดีสำหรับเวลซาร์เวลกินอาจจะถูกโค่นล้มและจำเป็นที่จะต้องไปเกิดใหม่ ไม่ นี่มันไม่ใช่การมองโลกในแง่ดีด้วยซ้ำ ลักษณะพลังของเวลกินนั้นคือการแผดเผา ซึ่งตรงกันข้ามกับเวลซาร์ซึ่งเป็นพลังเยือกแข็ง กล่าวโดยอีกนัยหนึ่งก็คือเหมือนอัตราเร่งและอัตราการชะลอตัว ซึ่งเป็นขั้วตรงกันข้ามโดยสมบูรณ์ หากทั้งสองฝ่ายทุ่มสุดตัวในการต่อสู้จริงๆ การต่อสู้นั้นก็คงจะจบลงอย่างเลวร้าย ทั้งสองฝั่งคงไม่สามารถรอดชีวิตได้ และก็คงจะล้มลงทั้งคู่ นั่นคือโอกาสที่ทั้งสองจะถูกกำจัดไปพร้อมกันนั้นมีสูงมาก ในกรณีนี้ทั้งสองก็จะสามารถฟื้นคืนชีพด้วยกันทั้งคู่ แต่ตัวตนในปัจจุบันจะหายไป แม้ว่าความทรงจำจะสามารถสืบทอดได้ แต่ก็จะกลายเป็นอีกคนหนึ่ง เธอมีความกลัวเกี่ยวกับเรื่องนี้ มันไม่ได้สำคัญว่าตัวเธอนั้นจะหายไป แต่เธอไม่ต้องการให้ความรักที่เธอมีต่อรูโดรานั้นพังทลายลง ช่างเป็นการตกอยู่ในห้วงแห่งความรักที่ไม่ได้มีค่าอะไร แต่เธอก็ยังคงยึดติดกับมันอยู่ เวลกินจึงอดไม่ได้ที่จะหัวเราะเยาะตัวเอง สิ่งที่แน่ชัดที่จะเรียกได้ว่าชัยชนะนั้น คือทั้งคู่ตัวเธอและลูโดราจะต้องปลอดภัย และการรับประกันความปลอดภัยนี้ก็เป็นสิ่งจำเป็น แต่การการันตีความปลอดภัยนี้ก็ถูกกำจัดไปอย่างน่าเจ็บใจ อันที่จริงเจ้าเด็กนั่นมันช่างน่าปวดหัวชะมัด ดูเหมือนจะโชคดีเจ้าเด็กนั่นได้หลุดออกจากผนึกแล้ว แต่ทำไมเจ้าน้องชายนั่นถึงไม่มาทักทายกัน โดยที่ไม่ตระหนักถึงความกลัวภายในใจของตัวเอง เวลกินก็รู้สึกไม่พึงพอใจ กับการรับประกันความปลอดภัยของเวลโดรา ถ้าเป็นเวลโดราที่เวลกินรู้จักดี เขาคงจะออกอาละวาดไปทั่วโลก เหมือนอย่างที่เคยทำเมื่อนานมาแล้ว แต่ตอนนี้เธอไม่รู้ว่าเวลโดราคิดอะไรอยู่ และตอนนี้เขาก็สนิทสนมกับจอมมารคนใหม่เป็นอย่างมาก เมื่อได้ยินว่าตอนนั้นเขาได้เข้าร่วมงานเฉลิมฉลองของจอมมาร ก็ทำให้เธอรู้สึกสงสัยว่าจิตใจของเขาจะถูกครอบงำอยู่หรือเปล่า ถึงอย่างนั้นต่อให้เวลโดราเป็นผู้ทรงศีลหรือฤาษีผู้รักสันโดษ แต่การที่ต้องเผชิญหน้ากับกองทัพนับล้าน เธอไม่คิดว่าเขาจะนิ่งเงียบ ดังนั้นเธอจึงคาดว่าเวลโดราจะต้องปรากฏตัวขึ้นมาอย่างแน่นอน แต่กลับไม่เป็นอย่างที่เธอคาด เขายังคงซ่อนตัวอยู่ในเขาวงกตและไม่แสดงตัวออกมา นี่มันเหนือกว่าความคาดหมายของเวลกริน เดิมทีแล้วเด็กคนนี้น่าจะเป็นคนประเภทเดียวกับฉัน แต่ทำไมคราวนี้ถึงไม่ปรากฏตัวล่ะ เช่นเดียวกับการส่งกองกำลังไปในคราวที่แล้ว เวลโดล่าผู้ซึ่งรังเกียจในการถูกบุกรุกดินแดน ดังนั้นถ้าหากมีใครบุกรุกเข้าไปในมหาพงไพรแห่งจูล่า คนคนนั้นก็ไม่อาจหลีกเลี่ยงการเผชิญหน้าและการต่อสู้กับเวลโดรา และนั่นก็คือสิ่งที่รูโดราได้คาดหวังไว้ สิ่งสำคัญสำหรับรูโดราไม่ใช่กองทัพที่ยอดเยี่ยม แต่เป็นบุคคลผู้ซึ่งสามารถก้าวข้ามขีดจำกัดของตัวเองได้ ในบรรดาผู้คนเหล่านั้นมีหลายคนที่รอดชีวิต และสามารถวิวัฒนาการได้สำเร็จในครั้งที่แล้ว โดยการตกอยู่ในสภาวะแวดล้อมที่เต็มไปด้วยความกลัว ความแค้น และความสิ้นหวัง และการไม่สูญเสียในความหวังท่ามกลางสถานการณ์ที่เป็นเช่นนั้น สิ่งนั้นแหละที่สามารถทำลายโซ่ตรวนของขอบเขตความเป็นมนุษย์ และสามารถก้าวข้ามไปอยู่ในสภาวะที่สูงกว่า แม้ว่ากองทัพนับล้านจะต้องถูกกวาดล้างออกไปตามความหมายที่แท้จริงของคำคำนี้ แต่เพียงไม่กี่คนที่สามารถลืมตาตื่นได้ก็เพียงพอแล้วที่จะเรียกว่าคุ้มค่า นี่เป็นความคิดของรูโดราและเวลกินก็เห็นด้วย กองทัพนั้นทรงอำนาจจึงทำให้หัวหน้ากองพลต่างๆนั้นเข้าใจผิด โดยที่หน่วยข่าวกรองนั้นไม่ได้เปิดเผยข้อมูลรายละเอียดเพิ่มเติม สิ่งที่เวลกินกังวลมาจนถึงตอนนี้ คือหัวหน้ากองทัพนั้นมีความฮึกเหิมและมั่นใจจนเกินไป มันมีโอกาสสูงที่แผนการจะไม่ได้ดำเนินไปอย่างราบรื่น แต่มันก็ไม่สามารถพูดได้ว่าจะไม่ใช่อย่างนั้นทั้งหมด กองทัพที่ได้รับการเสริมแกร่งด้วยวิทยาศาสตร์เพียงอย่างเดียวนั้น ไม่สามารถเอาชนะเวลโดราได้ ฉะนั้นคราวนี้ก็จะต้องมีคนตายเช่นกัน อย่างไรก็ตามเรื่องนี้มันก็ถูกผูกติดไว้กับความหวัง <laughs> คราวนี้จะมีสักกี่คนที่รอดชีวิตและสามารถลืมตาตื่นได้สำเร็จในครั้งนี้ ยิ่งมีตัวหมากในมือที่เป็นภาชนะที่สามารถรับพลังของรูโดราได้มากเท่าไหร่ อัตราในการชนะก็จะสูงยิ่งขึ้น ข้ารอคอยที่จะได้เห็นสิ่งนี้จริงๆ เวลกินซึ่งมีความครุ่นคิดเช่นนี้อยู่ พูดไม่ออกเมื่อทราบถึงผลลัพธ์ที่คาดไม่ถึงของการส่งกำลังเข้าไปในครั้งนี้ ตายทั้งหมด ข้าช็อกจริงๆ ท่านก็เหมือนกันใช่ไหม นานมากแล้วที่ไม่ได้เห็นภาพนั้น ได้โปรดอย่ามาล้อเล่น ไม่มีสักคนเดียวที่รอดชีวิต ความพ่ายแพ้แบบนี้ก็ไม่ได้ถูกคาดไว้ ไม่ว่าจะด้วยความหมายใดก็ตาม ในกรณีนี้การที่จะค้นหาคนที่สามารถลืมตาตื่นได้แม้สักคนเดียวก็ล้มเหลว ไม่ใช่หรอไง ให้เจ้าพวกนายพลสะสมประสบการณ์มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ และอย่างน้อยที่สุดก็จะสามารถเกิดผู้ที่แข็งแกร่ง ในระดับที่เป็นทหารใต้สังกัดของพระจักรพรรดิ การถือกำเนิดของบุคคลที่สามารถลืมตาตื่นได้ในบรรดาคนพวกนั้น คือจุดประสงค์ที่ถูกซ่อนไว้ ในการส่งกองกำลังออกไปในครั้งนี้ แต่อย่างไรก็ตามไม่มีผู้รอดชีวิตเลย มันไม่เป็นการดีที่จะพูดว่าถูกกวาดล้างทั้งหมดโดยเวลโดรา สถานการณ์อย่างนี้ไม่สามารถที่จะบอกแบบนั้นได้ ประสบการณ์ความสิ้นหวังที่ต้องเผชิญหน้ากับพลังที่แข็งแกร่งที่สุดในโลก และสามารถรอดชีวิตได้ มันจะทำให้มนุษย์มีโอกาสและมีแนวโน้มในการที่จะวิวัฒนาการ การส่งกองกำลังในครั้งนี้ถูกจัดตั้งขึ้นด้วยจุดประสงค์นี้ และมันก็คงจะไร้ความหมายหากปราศจากผู้รอดชีวิต แม้กระทั่งอัศวินภายใต้สังกัดพระจักรพรรดิที่ถูกส่งรวมเข้าไปด้วย จนถึงตอนนี้ก็ไม่มีวี่แววของผู้รอดชีวิตให้เห็น นี่เท่ากับการเสียตัวหมากที่มีคุณค่าไป และนี่ก็เหมือนเป็นค่าใช้จ่ายที่สูง มันก็เป็นไปแล้วอย่างนั้นคำตอบของรูโดราสงบเยือกเย็นเหมือนยามปกติ เวลกินผู้ซึ่งอารมณ์เสียกับเรื่องนี้แต่เมื่อเธอได้เห็นแววตาของรูโดราความโกรธนั้นก็หายไปในดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความแค้นอันรุนแรงรูโดราและตัวเธอก็มีความรู้สึกเช่นเดียวกันเวลกินจึงตอบสนองออกมาแบบนั้นนั่นเป็นเหตุผลที่เธอเปลี่ยนใจแม้จะสูญเสียกองทัพไปแต่นั่นก็ไม่ได้สำคัญสำหรับเวลกินโดยปกติแล้วมันคงจะดีที่สุดถ้าสามารถมีผู้ที่ลืมตาตื่นขึ้นได้แต่ถึงมันจะล้มเหลวก็ไม่ได้มีปัญหามีเพียงคนหรืออะไรก็ตามที่ทำให้เกิดเรื่องนี้ขึ้นได้และสิ่งนี้ก็ไม่อาจถูกเพิกเฉยได้อีกต่อไปหากสามารถกวาดล้างจำนวนทหารนับล้านของฝั่งจักรวรรดิได้ก็ไม่ควรมองข้ามพลังของอีกฝ่ายและผู้ที่ทำเรื่องนี้ก็ต้องถูกกระชากโฉมหน้าออกมาคราวนี้ก็เป็นฝีมือเจ้าเด็กนั่นเหรอหลังจากที่เรียกความสงบของเธอกลับมาได้แล้วเวลกินก็เดือดดาลอีกครั้งเวลกินได้ลืมท่าลมหายใจของเวลโดราไปอย่างสิ้นเชิง อย่างไรก็ตามก่อนหน้านี้มีรายงานว่าก่อนหน้านี้เวลโดราได้กวาดล้างกองทัพของอาณาจักรฟาเมนัสไปแล้วกว่า 20,000 คนในเวลานั้นไม่มีข้อมูลโดยละเอียดของหน่วยข่าวกรองเพราะขาดการเข้าถึงแต่ในครั้งนี้มันต่างออกไปข้อมูลข่าวสารและภาพรวมควรจะอยู่ในมือและไม่ต้องสงสัยเลยว่าข้อมูลเหล่านั้นได้ถูกส่งไปยังเวลกรินซึ่งเป็นจอมพลเหตุผลที่รูโดล่าสามารถรู้ได้ก่อนเป็นเพราะพลังของเขาดังนั้นเวลกินจึงรอคำตอบของรูโดล่าด้วยความเชื่อมั่นอย่างยิ่งตามการคาดเดาของเวลกินเป็นเรื่องที่น่าเหลือเชื่อมากที่น้องชายผู้ชอบสร้างเรื่องจะปล่อยโอกาสนี้ให้ผ่านไปถ้ามีกองทหารนับล้านเข้าโจมตีเธอคาดว่าเวลโดราจะต้องปรากฏตัวอย่างแน่นอนและเมื่อถึงตอนนั้นก็จะสามารถสังเกตพลังของเวลโดราได้ตามความคิดของเธอสิ่งนี้สามารถยืนยันได้ไหมว่าเวลโดราสามารถทำการควบคุมแกนเวทของตัวเองได้แม้กระทั่งลบพลังแกนเวทจนตัวตนนั้นหายไปการเติบโตนี้ของเวลโดรานั้นเป็นสิ่งที่น่ายินดีสำหรับเวลกินถึงแม้จะเป็นน้องชายที่โง่เขลาแต่เขาก็น่ารักในสายตาของเวลกินแต่อีกครั้งเวลโดราไม่ใช่คนที่เจ้าเล่ห์ถึงแม้จะไม่สามารถทำให้เขาเข้าร่วมฝั่งของกีได้แต่อย่างไรก็ตามก็ควรที่จะทำให้เขาเป็นพันธมิตรเวลกินเก็บความคิดดังกล่าวไว้และตั้งใจที่จะทำมันจนถึงตอนนี้การทำความเข้าใจว่าเวลโดราเติบโตขึ้นมากเพียงใดเป็นสิ่งสำคัญสำหรับเวลกินอย่างไรก็ตามมันไม่ควรเป็นอย่างนั้นมันไม่น่าใช่เรื่องจริงและเป็นอะไรที่แปลกมากที่ข้าไม่สามารถทำความเข้าใจสถานการณ์ได้ลูโดราบอกเวลกินทุกอย่างเกี่ยวกับที่เขารู้เริ่มจากเรื่องความพ่ายแพ้ครั้งใหญ่ในการต่อสู้ครั้งแรกและความล้มเหลวในการส่งกองทหารกลับเข้าไปและถูกทำลายในเขาวงกตและการกวาดล้างครั้งสุดท้ายด้วยมหาเวทมนต์อันยิ่งใหญ่เพิ่มเติมคือเรื่องการลืมตาตื่นขึ้นของคาริกิริโอ และการสิ้นสุดของสงคราม ยากที่จะจินตนาการว่ากองทัพจักรกลพ่ายแพ้ได้อย่างไร แต่ข้อเท็จจริงก็อยู่ที่นั่นแล้ว ช่างเป็นเรื่องโง่เขลาใช่ไหม และมันยังคงเป็นความจริงที่ว่าสี่เสาหลักแห่งจุดเริ่มต้นนั้น ได้อยู่ฝั่งจอมมารริมรุ หากปีศาจเหล่านั้นออกอาละวาดร่วมกัน น้องชายของเจ้าก็คงไม่มีโอกาสแม้จะได้ปรากฏตัวหรอก ความสมดุลของเกมนั้นได้ถูกทำลายลงแล้ว และในกรณีนั้นกีเองก็คงขมขื่นเช่นกันใช่ไหม หรือนั่นเป็นสิ่งที่เขาต้องการ บางทีถ้านั่นเป็นความตั้งใจของกี เพียงแต่ว่าการต่อสู้นั้นจะทำให้เสียเปรียบอย่างท่วมท้น ลูโดล่ากล่าวด้วยรอยยิ้มอันขมขื่น เขาใช้เวลาหลายปีในการสร้างความแข็งแกร่งของสงคราม และเตรียมพร้อมสำหรับเวลาที่ดีที่สุด อย่าใจร้อนไปเลยและไม่ต้องพยายามทำเป็นเข้มแข็ง และแค่ต่อสู้อย่างมั่นคง อย่างไรก็ตามมีบุคคลคนหนึ่งที่สามารถรวบรวมพลังต่อสู้ที่เหนือจินตนาการได้ในเวลาไม่นาน เขาเป็นสิ่งมีชีวิตตัวเล็กๆ ที่ไม่ได้มองว่าตัวเองเป็นดาวรุ่งด้วยซ้ำ ริมุรุ ในตอนนี้พวกเราทำได้เพียงแค่เห็นด้วย ในขณะที่คิดอย่างนี้ เวลกินก็แอบจุดไฟแห่งการต่อสู้ขึ้นอีกครั้ง แล้วอีกอย่างที่ไม่เข้าใจคือสิ่งที่เกิดขึ้นในเขาวงกต ช่างน่าเสียดายจริงๆ ที่พลังที่เหลืออยู่ของข้าไม่เพียงพอในการที่จะทำลายพลังของรามิลิสได้ เมื่อได้ยินคำตอบเช่นนี้ เวลกินก็สามารถยอมรับได้ เขาวงกตแห่งทูตของรามิลิสนั้นเป็นอะไรที่สิ่งมีชีวิตไม่สามารถขัดขืนได้ ในฐานะของกรรมการของเกม เธอไม่สามารถเชื่อใจได้ และไม่ต้องสงสัยเลยว่าเธอจะไม่เข้ามามีส่วนร่วมและเข้ามาก่อกวน และนั่นน่าจะเป็นสิ่งที่ถูกต้องจนถึงตอนนี้ คราวนี้มันเกี่ยวกับด้านของฝั่งจอมมารริมารุเต็มๆ มันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเกมระหว่างกีกับรูโดรา มันเป็นแค่เพียงการป้องกันประเทศจากการโจมตีมหาพงไพแห่งจูรา พลังของรามิลิสก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไร แทบจะเป็นพลังที่มองข้ามไปได้เลย และเวลกินก็ไม่ได้คิดว่าเธอจะสามารถสร้างผลกระทบต่อเกมได้ขนาดนี้ อย่างไรก็ตามพลังของรามิลิสนั้นในการสร้างเขาวงกตมีผลทำให้ข้อมูลข่าวสารนั้นถูกแยกออกไประหว่างภายในเขาวงกตและภายนอก พลังนั้นค่อนข้างเป็นปัญหาที่น่าหนักใจ และความรู้สึกอยากตบปากของตัวเองก็เกิดขึ้นมาในใจของเวลกิน รามิลิสน่าจะสูญเสียพลังของเธอไปมากพอดูตอนที่เป็นคนกลางไม่ใช่เหรอ เรื่องตรงนี้นะครับผมเสริมให้นิดนึงนะครับ ในอดีตนะครับรามิลิสเคยเป็นคนกลางในการห้ามการทะเลาะกันนะครับระหว่างมิลินกับกี ซึ่งหลังจากเหตุการณ์นั้นก็ทำให้พลังของรามิลิสนะครับลดหายไปเยอะฮะ ใช่แล้วมันเป็นอย่างนั้นก็ไม่คิดว่ารามิลิสจะเป็นภัยคุกคาม และตอนแรกข้าก็เลือกที่จะไม่สนใจ แต่กลายเป็นว่าเขาวงกตของเจ้านั่นกลายเป็นสถานที่ที่ดีที่สุดในการเก็บซ่อนความลับมาจนถึงตอนนี้ข้าได้เห็นสิ่งนี้จากการมองผ่านสายตาของเบอร์นี่และจีอู แล้วจู่ๆก็มองไม่เห็นเหรอ รูโดล่าตอบคำถามนั้นด้วยการพยักหน้า หรือนี่จะเป็นการหลอกให้พวกเราประมาทใช่ไหม มันน่าจะเป็นอย่างนั้น มันเป็นเรื่องที่ซับซ้อนมากกว่านั้นจริงๆ และมากกว่าที่ใครจะคิด เวลกินเข้าใจดีว่าสถานการณ์นั้นซับซ้อนเพียงใด นั่นคือไม่มีทางที่จะเข้าใจสิ่งที่เกิดขึ้นภายในเขาวงกตได้ในขณะนี้ ปกติแล้วไม่ว่าใครก็คงคิดว่าเวลโดราเป็นคนทำอะไรสักอย่าง แต่เวลกินไม่ได้คิดอย่างนั้น ปัญหาคือน่าจะมีคนที่ทรงพลังหลายคนหลบซ่อนอยู่ในเขาวงกตแม้ว่าในบรรดาคนเหล่านั้นน้องชายของเจ้าจะคือคนที่แข็งแกร่งที่สุด แต่เรื่องมันมาไกลขนาดนี้ได้ยังไง เขาถูกจอมมารหน้าใหม่ทำให้เชื่อฟังขนาดนั้นได้ยังไง ข้าไม่คิดว่าเขาจะทำตามสิ่งที่โดนสั่ง ตราบใดที่ยังเป็นตัวตนของไอ้เจ้าเด็กนั่นอยู่ ไม่ต้องไปคิดถึงเรื่องว่าจะสามารถทำได้หรือทำไม่ได้ เพราะการใช้บางอย่างอย่าง skill ควบคุมจิตใจนั้นไม่น่าจะเป็นไปได้ในความคิดเห็นของข้าแม้จะได้ยินว่าเขากำลังช่วยเหลือจอมมารริมรุ แต่ตัวตนของเวลโดรานั้นก็ไม่ใช่คนที่จะยอมอยู่ภายใต้คนอื่น แม้แต่คำพูดของเวลกินหรือพี่สาวอีกคนหนึ่งเวลซาร์ก็ยังบอกว่านั่นไม่ใช่การยอมเชื่อฟัง ดังนั้นน่าจะสรุปได้อย่างไม่ต้องสงสัยว่านี่ไม่ใช่การยอมจำนนต่อความแข็งแกร่ง ด้วยวิธีนี้ดูเหมือนว่าจอมมารริมรุจะเตรียมบางอย่างเพื่อทำให้เวลโดรายอมทำตามที่พูดหรือเปล่าเมื่อคิดเกี่ยวกับเรื่องนี้เวลกินก็เริ่มจินตนาการว่าสามารถเป็นไปได้ยังไง อย่างไรก็ตามเธอก็ไม่สามารถหาเบาะแสได้ หากมีสิ่งนั้นอยู่จริงๆ ก็คงไม่จำเป็นที่จะต้องลำบากเหมือนที่ผ่านมา ทำไมไม่ลองถามจอมมารริมรุดูล่ะ ในที่สุดเวลกินก็ยอมแพ้ที่จะคิด พวกเราจะไปถามสิ่งนั้นจากปากของเขา เมื่อได้ยินคำพูดพึมพำของเวลกิน รูโดราก็หัวเราะออกมาใช่แล้วเป็นเรื่องน่ายินดีมากที่ได้ข้อสรุปออกมาแบบเดียวกันกับข้า จอมมารที่ชื่อริมรุนั้นไม่สามารถที่จะชดเชยให้กับทั้งสองคนได้อีกต่อไป เมื่อได้พิจารณาถึงที่เขาได้เอาจุดเริ่มต้นเข้ามาเป็นพวกด้วยแล้ว และความจริงที่ว่าเขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตัวเขาเองกำลังทำอะไรอยู่ ก็คงจะไม่ผิดถ้าหากจะคิดว่าเวลโดราก็คงยอมรับและเชื่อในคำพูดของเขาในกรณีนี้เวลกินได้ตัดสินใจในเรื่องที่สำคัญแล้วว่าจะต้องทำให้เขาไม่ตกเป็นฝ่ายของกี และตอนนี้เป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดที่จะทำการเคลื่อนไหว ยิ่งกลอุบายของเราล้มเหลวเท่าไหร่ในตอนนี้ กีก็จะยิ่งประมาทมากขึ้นเท่านั้น จอมมารผู้มีความอดทนอย่างกีคงจะคิดว่าเราจะรอโอกาสต่อไป อันที่จริงแล้วจนมาถึงตอนนี้เป็นการเดินหมากกันรอบคอบและไม่เคยจะใช้จังหวะในการฉกฉวยโอกาสและนั่นก็ไม่ใช่เรื่องที่แย่ที่จะใช้โอกาสนี้ในการตัดสินใจในชั่วพริบตาโดยเก็บความลังเลใจเอาไว้ก่อนเวลกินสนับสนุนความคิดนี้รูโดล่ามุ่งมั่นที่จะจัดการกับกีระยะเวลาของการรอคอยนั้นได้สิ้นสุดลงแล้วการใช้ประโยชน์จากโอกาสนี้เวลกินจะเข้ามาควบคุมเวลโดราแทนภายในอึดใจเดียวและใช้จังหวะโมเมนตัมของสถานการณ์นี้เพื่อเอาชนะอสูรที่เพิ่งได้มาเป็นจอมมารที่ชื่อริมุรุและสถานการณ์นี้จะนำไปสู่การประลองอย่างเต็มรูปแบบกับกี ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของข้าเถอะสิ่งที่ท่านต้องทำก็คือการเก็บตัวหมากที่เราได้เลือกไว้แล้วข้าเชื่อท่านรูโดล่าและมันก็เป็นเรื่องปกติที่อะไรก็สามารถเกิดขึ้นได้หลังจากนั้นตราบใดที่เวลโดราอยู่ภายใต้การควบคุมของเราและข้าก็มีไอเดียบางอย่างที่น่าสนใจเกี่ยวกับกลยุทธ์ด้วยและนั่นก็เพียงพอที่จะชดใช้กับเรื่องนี้แม้แต่ปีศาจแห่งจุดเริ่มต้นที่เป็นตัวปัญหาก็ไม่ใช่คู่ต่อสู้ที่คู่ควรกับเผ่าพันธุ์มังกรที่แท้จริงเวลกินถ้าเธอต่อสู้ด้วยตัวเธอเองมันก็จะกลายเป็นปัญหาอย่างมากและถ้าเจ้าพวกนั้นไม่ฟังและก่อความวุ่นวายขึ้นในภายหลังก็ค่อยจัดการกวาดล้างเจ้าพวกนั้นไปทีหลังพร้อมๆกันดูเหมือนว่ายังมีเรื่องอื่นที่ยังดูเป็นปัญหาอีกแต่ถ้าข้าลงมือจัดการด้วยตัวข้าเองมันก็ไม่มีปัญหาเวลกินเต็มเปี่ยมไปด้วยความมั่นใจและเพื่อเป็นการ warm up สำหรับคนที่ไม่เชื่อฟังจักรพรรดิรูโดราที่มารวมตัวกันอย่างหยิ่งผยองก็คงจะต้องโชว์การหลั่งเลือดให้เจ้าพวกโง่นั่นได้เห็นหน่อยแม้ว่าเจ้าพวกนั้นจะรวมตัวกันได้เป็นกลุ่มใหญ่จนถึงตอนนี้แต่พวกนั้นก็มาได้เท่านี้แหละจักรพรรดินั้นไม่มีทางเลือกนอกจากการมอบความตายให้กับเหล่าผู้คนที่โง่เขลาที่วางแผนในการทำรัฐประหารเวลกินพูดออกมาอย่างนั้นในขณะที่เธอคิดแต่รูโดรากลับยิ้มและส่ายหัวจากนั้นคำพูดที่ไม่คาดคิดก็ออกมาจากปากของรูโดราอย่าเพิ่งฆ่าคนพวกนี้เก็บพวกเขาไว้ให้มีชีวิตก่อน ช่างน่าประหลาดใจนักข้าคิดว่าถ้าข้าเป็นคนอ่อนโยนแบบท่านข้าจะมอบความตายที่ปราศจากความเจ็บปวดให้เจ้าพวกนั้นไม่หรอกเจ้าพวกนั้นยังมีความจำเป็นอยู่สำหรับแผนการของพวกเราเพื่อใช้ในการดึงดูดความสนใจของกีและการต่อสู้ครั้งใหญ่อีกครั้งก็จะเริ่มต้นจากตรงจุดนั้นนั่นเป็นสไตล์ของคอนโดเป็นแนวคิดที่จะใช้ประโยชน์จากผู้ทรยศและเป็นสิ่งที่ข้าไม่ได้คาดคิดมันคงเป็นแบบที่เจ้าไม่ชอบอย่างไรก็ตามมันก็เป็นเรื่องจริงที่แผนของทัชยะแทบจะเรียกได้ว่าไม่มีมนุษยธรรมเลยแต่ในแง่ความสมเหตุสมผลนั้นก็ไม่ต้องสงสัยเช่นกันเวลกินพยักหน้าอย่างคลุมเครือที่รูโดราพูดออกมาอย่างนั้นแม้ว่าแผนนั้นจะโหดร้ายเพียงใดก็ไม่ใช่เรื่องสำคัญสำหรับเวลกินเลยเธอแค่พยายามทำให้เจ้าพวกนั้นได้ริมรสความพิโรธของสวรรค์ด้วยน้ำมือของเธอเองเท่านั้น เวลกินนั้นรักลูโดราก็จริง แต่นั่นก็ไม่ได้หมายความว่าเธอชอบมนุษย์คนอื่นด้วย อย่างน้อยมันก็พูดได้ว่ามันไม่ใช่การรังเกียจ หรือเธอต้องการจะกำจัดพวกเขาทั้งหมด เธอแค่ไม่สามารถให้อภัยต่อคนที่คิดที่จะทรยศลูโดราได้ โอเค ในเมื่อพวกนั้นยังสามารถที่จะเป็นประโยชน์ในมือของรูโดราได้ข้าก็ยังคงจะเก็บชีวิตพวกเจ้าเอาไว้ก่อน หลังจากที่เธอยอมรับเช่นนั้นแล้ว เวลกินก็เร่งเร้าให้รูโดราพูดถึงรายละเอียด แล้วแผนของคอนโดล่ะ เรื่องมันยาวนะ แต่ที่สำคัญคือต้องดูแผนการในสงครามปัจจุบันก่อนที่จะทำสิ่งนั้น เมื่อได้ยินอย่างนั้น เวลกินก็เข้าใจเจตนาของรูโดราทันที ใช่แล้วล่ะ มันไม่มีประโยชน์ในการต่อสู้ของทั้งสองฝ่ายในตอนนี้ ถูกต้องอย่างนั้นเลย ดังนั้นถอนตัวจากสงครามก่อน และชะลอการโจมตีรูมินัสออกไปด้วย ตราบใดที่เธอสามารถทำให้เวลโดราเข้ามาช่วยฝั่งของพวกเราได้ และไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นหลังจากนั้น อย่างเช่นกรณีที่มีคนเข้ามาสร้างความปั่นป่วน ก็แค่เรียกกาดิมและกองทัพของพวกเขากลับมาข้าฝากเรื่องนี้ให้เจ้าจัดการได้ไหม มันก็คงต้องเป็นอย่างนั้นแหละ ฉะนั้นเรามาจัดการปราบกบฏและต่อไปด้วยการจัดการอาณาจักรคนแคระเถอะ และการทำสิ่งนี้ก็จะเป็นการทำให้กีสับสน การสนทนาจบลงด้วยการสมรู้ร่วมคิดระหว่างทั้งสองคน เวลกินลุกขึ้นยืน และนี่เป็นเวลาที่เธอจะต้องเอาจริงอีกครั้ง หลังจากในรอบหลายพันปี และมันก็จะเป็นดังเช่นโศกนาฏกรรมที่เคยถูกเรียกว่าการล้างบางแห่งดอกบัวแดง และเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นในตอนนี้ก็เทียบเคียงได้กับโศกนาฏกรรมครั้งนั้น ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับเล่มที่ 14 บทคั่นที่ 2 ก่อนเข้าบท 3 ในบทหน้าริมารุก็จะมาถึงจักรวรรดิแล้วนะครับ และการที่เวลกินเอาจริงที่จะทำให้เกิดเหตุการณ์เหมือนครั้งในอดีตจะเป็นยังไง ถ้าอยากทราบก็ต้องมาติดตามต่อกันในคลิปหน้าละครับสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับฟัง ขอให้สุขภาพแข็งแรงแล้วก็มีความสุขมากๆนะครับ สวัสดีครับ